ก็โอเคนะครับกราบสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันแล้วนะครับ อยู่กับผมเอ็มคนเดิมเลยนะครับนะ ซึ่งคลิปในวันนี้นะเราอยู่กันกับเกม Anime Universe Simulator กันอีกแล้วนะ เย่ ก็หลังจากเมื่อตอนคลิปที่แล้วเนาะที่เราเคยลงคลิปไปว่าไอเกมเนี้ยมันมีอัปเดต 2 ก็คือไอดาบพิฆาตอสูรเนาะซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตัวละคร ลับแล้วก็ตัวละคร Robux กันเนาะซึ่งตัวละครที่เราจะมาดูกันในวันนี้ก็มีเจ้าโยริอิจินะ กิยูแล้วก็น่าจะโอบาไนเนาะ ซึ่งการที่จะได้เจ้า 3 ตัวนี้เนาะมันก็ได้ไม่เหมือนกันเนาะเจ้าโยรุอิจิเนี่ยมันได้จากการที่เราเปิดตู้เนาะก็คือมันคือตัวลับอะ ก็คือตัวลับก็คือการเปิดตู้ไปเรื่อยๆนะมีโอกาสที่จะ drop ซึ่งมันไม่มีในหน้าตู้เนาะก็คือมันมีโอกาสที่จะสุ่ม ได้นั่นแหละก็คือตัวลับแหละก็คือตัวลับก็น่าจะรู้กันอยู่เนาะไม่งั้นก็ซื้อน้ำยามาการันตีเอาแล้วกันเนาะ ส่วนเจ้ากิยูเนาะกิยูเป็นตัวละครที่อยู่ใน Battle Pass นะซึ่งก็คือไอ้นี้นะที่เขียนว่า Wisteria Crystal เนาะก็เป็นตัวระดับ 15% นะเนาะ ก็นั่นแหละนะ ส่วนเจ้าโอบาไนเนาะโอบาไนเป็นตัวที่อยู่ในตู้ Robux นะ นี่ตู้ Robux ฮิโนะคิโคนามินี่เป็นตัวระดับ 38% นะแต่เราไม่ได้เปิด Robux นะเราเปิดจากอันนี้เห็นไหม เนี่ยฮิโคนามิคริสตัลก็คืออันเดียวกันกับตู้ Robux เนาะซึ่งจริงๆกูอยากได้ตัว 29% มากกว่านะมันคือกิวทาโร่เนาะ ก็นั่นแหละเดี๋ยวเราวันนี้จะมาดูเจ้า3ตัวละครนี้กันเนาะว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ เดี๋ยวเราเริ่มจากตัวละครที่ damage น้อยสุดอย่างเจ้าโอบาไนก่อนเลยแล้วกันเนาะไป ก็โอเคนะสำหรับเจ้าโอบาไนเนาะซึ่งเรามีเลเวลอยู่ที่ 64 นะก็คือยังไม่ตันนะเนาะก็สำหรับโมเดลของเจ้าโอบาไนก็ถือว่าเท่เลยนะส่วนตัวคือคิดว่าโมเดลมันโคตรเท่อะโดยเฉพาะดาบดูดาบมันดิโค้งแบบ โคตรเท่อะ เสียดายมันดูแบบนี้ไม่ได้นะเพราะถ้าดูอย่างเงี้ยมันจะวิ่งหนีนะ ก็คือโมเดลมันเท่มากอะแล้วตามันสองสีแล้วมันมีงูเกาะไหล่อะคือ เอาจริงๆป้าจัดที่เล่นเกมโดยทั่วๆไปมายังไม่ค่อยเห็นเกมไหนทำโมเดลโอบาไนเลยนะ ถ้าไม่ใช่เกมแบบ Demon Slayer โดยเฉพาะเนาะคือมันเท่อะคือแม่งเท่จริงเว้ยคือไม่ได้อวยอะไรขนาดนั้นนะแต่โมเดลมันเท่ไง เดี๋ยวเราลองไปดูเอฟเฟกต์มันเลยแล้วกันว่าจะเป็นยังไงเนาะไป ก็เจ้าโอบาไนเนาะจะตีอยู่ที่ประมาณ4ฮิตนะไหนดูสิ ปึ๊บ กระโดดถอยหลัง เปี้ยว ฮะ ปึ๊บปึ๊บกระโดดถอยหลังชึบ เป็นอะไรไม่รู้อ่ะ เป็นเหมือนวงกลมวงกลมเดี๋ยวขอไปไอ้นี่แป๊บนึงนะ โอเคไปดูมาละมันบอกว่าเจ้าตัวนี้เป็นเสาหลักอสรพิษเนาะมันเลยมีงูเกาะใช่ไหมน่าจะเป็นการใช้พิษมั้งเราไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะ เหมือนจะเป็น ออร่าวงกลมวงกลมขึ้นมาตรงนี้เนี้ยแล้วก็พุ่งเข้าไปฟันนะ เหมือนเบียคุยะอยู่นะเซบุงซากุระอะไรประมาณนั้นมั้ง ต้องขออภัยเรื่องข้อมูลจริงๆนะที่เราไม่ได้หาล่วงหน้าเนาะ ก็สำหรับ damage ของเจ้าโอบาไนเนาะ ก็คืออัพตันเลเวล70อยู่ที่ 106,400 เนาะ คือ damage level 70นะส่วนร่าง shiny อยู่ที่ 108,000นะก็ยังน้อยกว่าอูซุยอยู่ดีนะ ยังน้อยกว่าอูซุยธรรมดาอยู่ดีเนาะถึงแม้จะเป็นร่าง shiny เนาะ damage ประมาณนี้นะแล้วก็ลืมบอกไปว่าเราไม่ได้มี passive อะไรติดตัวให้มันเลยเนาะนั่นแหละ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเจ้าน้องโอบาไนเนาะเดี๋ยวเราไปดูเจ้ากิยูกันต่อเลยแล้วกันเนาะ ไป ปิ้ว ก็โอเคนะสำหรับกิยูเนาะเราก็มีเลเวลอยู่ที่70นะซึ่งโมเดลของกิยูก็คือธรรมดาเนาะเพราะว่าเราก็เห็นโมเดลประมาณนี้ได้ทั่วๆไปอยู่แล้วเนาะสำหรับกิยูก็เลยไม่ค่อยมีอะไรที่มันตื่นตาตื่นใจสักเท่าไหร่เนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูไอเอฟเฟกต์กันเลยแล้วกันเนาะไป ปุ๊บ ซึ่งกิยูเนาะจะตีอยู่ที่ประมาณ5ฮิตนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ก็จะเป็นการใช้เหมือนเป็นปานวาลีเนาะคล้ายๆทันจิโร่อยู่นะแต่ว่า skill มันสวยกว่าก็คือเป็นการใช้ปานวาลีน่าจะปานวาลีนะถ้าจำไม่ผิดก็เป็นการฟันแล้วมีน้ำพุ่งลงมาจากบนฟ้าเนาะก็คือไอตัวเนี้ย particle สวยเว้ยนี่ไงเป็นน้ำตกพุ่งลงมาเนาะคือ particle สวยนะสำหรับเจ้ากิยูเนาะส่วนโมเดลก็นั่นแหละเอ้ยคือเกมนี้มันทำหน้าเท่ดีว่ะดูดิ เมียวเนาะก็อย่างที่บอกไปเนาะว่ากิยูเลเวล70นะแล้วมันก็ไม่มี passive ติดตัวเนาะก็เดี๋ยวเราไปดู damage มันนิดนึงแล้วกันนะ ซึ่งกิยูอัพตามเลเวล70เนาะอยู่ที่ damage อยู่ที่ 197,520 เนาะ ส่วนร่าง shiny เนี่ยอยู่ที่ 335,790 นะซึ่งกิยูธรรมดาเลเวล70เนี่ยมัน damage เยอะกว่าเจ้าอุซุยเนาะเห็นปะอุซุยมัน8เอ้ยมัน180,000เนาะคือเจ้ากิยูแม่งล่อไป190,000นะอันนี้คือยังไม่มี buff เนาะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเจ้ากิยูเนาะก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่นะแต่ particle มึงสวยจริงกิยูเดี๋ยวเราไปดูเจ้าโยริอิจิตัวรับกันต่อเลยกันเนาะไป ก็สำหรับเจ้าโยริอิจิเนาะโมเดลมันเท่เว้ยมันเท่มากอะสมแล้วที่เป็นตัวรับนะ ก็คือถ้าเห็นมันตัวเล็กนี่ก็ไม่ต้องแปลกใจเนาะคือเรามี passive tiny เนาะตัวมันเลยเล็กลงเนาะก็คือโมเดลมันเท่อะเอาง่ายๆคือโมเดลแม่งเท่มากหน้าก็เท่ตัวก็เท่ออร่าอะไรก็เท่ไปหมดเลยนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์กันเลยกันเนาะไป ปึ๊บ จึ๊บมันตีเร็วนิดนึงเนาะเพราะว่ามันมี passive เป็น tiny เนาะ ฟุบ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  เฟียงอุ้ยเชียเซฟเฟกโคตรเท่นะซึ่งเจ้าโยริจิเนาะจะอยู่ที่ประมาณ5ฮิตนะและน่าจะเป็นการใช้ระบำคามิคางูระเนาะหรือคากุระแดนนั่นแหละ เออนั่นแหละนะ ซึ่งเฮ้ยแม่ง particle โคตรสวยเลยปุ๊บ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 เปี้ยงนี่เดี๋ยวลองดูไกลๆนะ ลองดูมุมไกลๆ ปุ๊บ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  เปี้ยงโอ้โหกงล้อโคตรเท่นะ เดี๋ยวเราไปดู damage ของเจ้าโยริจิเลยแล้วกันเนาะ ซึ่งโยริจินะ damage อยู่ที่ประมาณ 343,000 นะเลเวล 70 เนาะส่วนร่าง shiny อยู่ที่ 584,000 นะน่าจะเป็นตัวละครที่ damage เยอะสุดในตอนนี้แล้วนะในเกมนะ เราไม่แน่ใจนะว่าไอ้พวกตัวละครเตะบอลพวกเนี้ยมัน damage สูงกว่าหรือเปล่านะไม่แน่ใจเนาะ ก็นั่นแหละนะที่เรามี damage มาจะน้อยนิดนึงเพราะว่า passive tiny มันคือมันจะตีเร็วก็จริงแต่ว่ามันจะลด damage เนาะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเจ้าตัวละครทั้ง3ตัวอย่างเจ้าโยรุอิจินะโอบาไนแล้วก็ กิยูเนาะ ก็โอเคนะก่อนจะจบกันไปเนาะเดี๋ยวเรามา re part ให้เจ้าโยริจิหน่อยละกันเนาะคือเรามี curse อยู่16อันนะคือ buff ไอ้ buff tiny มันไม่ค่อยดีอ่ะคือมันลด damage ตั้ง 85% นะเว้ย แต่ว่ามันได้เรื่องเดินเร็วตีเร็วแล้วก็อะไรไอ้ตัวเล็กนี่มันไม่นับเป็นเรื่องดีหรอกมั้ง เนี่ย damage เหลืออยู่120,000เองเอ้ย290,000นะจากที่มันควรเป็น300,000กว่าเนาะเดี๋ยวเรามา re เลยกันไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะ ก็คือ part ที่เราอยากได้นะ ก็คือสุดๆเลยในสีฟ้าสีม่วงอะไรเนี่ยขอ marksman ถ้าไม่ได้สีรุ้งนะขอแค่ marksman พอโอเคภายใน16 roll ไป brain ไม่เอา ระเบิดไม่เอา sniper ไม่เอา สมองไม่เอาครับ sniper ไม่เอา ไม่เอาระเบิด ไม่เอา ไม่เอา ไม่ เฮ้ย เปลี่ยนเลย supersonic supersonic ไหน หุย 1% 0.1% ตึงเปรี้ย งู วิ่งเร็วขึ้น5เท่า ultimate charge -1ก็คือตีเร็วขึ้น1ฮิต ตี ความเร็วโจมตีคูณ2 damage 1.75 อู้ damage เท่าไหร่ 600,000 โอ้โห ตึงเปรี้ย โคตรตึงอ่ะ เชี่ย <laughs> เราได้ buff อันสุดท้ายด้วยนะ supersonic โอ้โห คุ้ม คุ้มจัด ก็เดี๋ยวเราลองมารีดีโอหน่อยแล้วกันนะเหลืออยู่6อันนะ ใครอยากดูคลิปดีโอลงเม้นต์มาได้นะ เออ ลองรีเลยนั่นปุ๊บ แมว ไม่ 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 โอเคดีโอเกลือ แต่ยังดีนะที่ได้โยริจิ Super Sonic เนาะ ก็โอเคนะจบกันไปแล้วเนาะสำหรับการมาดูเจ้าโยริจิโอบาไนแล้วก็กิยูในวันนี้เนาะก็คือดวงดีมากกับการสุ่ม passive ได้ Super Sonic 0.1 เนาะเออ ก็นั่นแหละนะไปละแค่นี้แหละ bye